สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถรุ่นใหม่นะคะ Good Cat ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นชาร์จไฟฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ รถรุ่นนี้น่ารักมากๆ เพิ่งมาใหม่นะคะ
แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ไปดูรูปลักษณ์กันค่ะ ตัวนี้นะคะประหยัดมากๆ ชาร์จไฟฟ้าด้วยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
และรับคะแนนสะสม จี ดับเบิลยู เอ็ม Point หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน
รุ่นนี้นะคะจะเริ่มต้นที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ คนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีขาว สีแดง สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีครีม สีดำค่ะ สามารถชาร์จไฟฟ้าได้นะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟฟ้าได้ คนให้ความสนใจกันเยอะมาก เป็นรถรุ่นเล็กนะคะ Good Cat นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ป้ายราคานะ เดี๋ยวดูที่นั่งข้างในนะคะ เอาเหรอ ดูโฉมหน้า หน้าปัดสวยมาก เข้าไม่ถึงเลยนะคะ รถรุ่นนี้คนให้ความสนใจเยอะมากค่ะ น่ารัก ลูกค้าก็จะมาเปิดดูหน้าหลังดูในตัวรถนะคะ โฉมรถ เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดค่ะ หน้าปัดสวยมากๆสวยค่ะ สวยมากรุ่นนี้รู้สึกว่า Good Cat จี ที นี่จะเป็นรุ่นใหม่ที่คนอื่นสนใจมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีราคาให้เห็นนะคะ สำหรับคันนี้ก็ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ สวยมาก คือเข้าไม่ถึงตัวเครื่องรถสักทีเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ รถที่ได้รับความนิยมที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ Good Cat จี ที ค่ะ เป็นอีกรุ่นที่น่ารักมากเลยค่ะ ราคาไม่สูงมากนะคะ รุ่นนี้